ที่ถูกออกหมายจับนะครับพยายามที่จะหลบหนีออกนอกประเทศนะครับซึ่งเขาก็คงจะมีไหวแววว่าเรากำลังจะขอหมายจับเป็นที่แน่ชัดนะครับเราได้เอาหมายจับเราได้ขออนุมัติหมายจับมาช่วงเวลาประมาณ 11 นาฬิกานะแต่ตัวของ ผู้ที่ถูกออกหมายจับนะฮะมีการไหวตัวและเคลื่อนตัวออกจากที่หมายตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกานะ แล้วก็มุ่งหน้าไปยังประเทศเพื่อนบ้านฝั่งตะวันออกนะฮะในระหว่างทางนะตำรวจเราพยายามที่จะนะติดตามไปจนกระทั่งสุดท้ายก็ต้องให้ในส่วนของทางหลวงและพื้นที่ใกล้เคียงนะเพื่อช่วยกันสกัดก่อนที่จะหลบหนีออกไปต่างประเทศครับ
เขาอ้างไหมครับว่าจะไปไหนยังไงใช่
ก็ไปประเทศเพื่อนบ้านครับ
เขาบอกเลยเหรอ
เขาไม่ได้บอกนะ เรื่องความลับมันไม่ต้องบอกหรอกครับ
เขาอ้างจะบอกว่าเป็นปฏิบัติธรรมตรงนี้เขาพูดไปฮะท่าน
ก็แล้วแต่ผู้ต้องหาจะให้การครับ
เห็นว่ามีการติดต่อกับเจ้าหน้าที่บางท่าน แล้วก็จะมีการช่วยให้หลบหนีคนละ10 ล้าน2คน20 ล้านตรงนี้มีข้อมูลไหมคะท่าน
ยังไม่ทราบเลยครับ
หมายจับคนอื่นจะมีออกเพิ่มเติม
ก็คงต้องมาดูในเรื่องของพยานหลักฐานครับ
มีประมาณกี่รายครับท่านครับ
ยังตอบไม่ได้ครับ
ตอนนี้พนักงานสอบสวนได้มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมไหมคะว่าสอบปากคำเบื้องต้นแล้วเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูนะครับ
ตำรวจตามตัวมานานหรือยังคะหรือว่ามาเจอกันแบบนัดถือว่าคบยังไงคะ
ก็หลังจากที่เราได้มีการควบคุมเขาเราก็ทำตามกฎหมายทุกอย่างเมื่อเป็นในเรื่องของปวิทยาและพรบอุ้มหายที่เราเรียกกันนะฮะก็มันระยะทางไม่ไกลจึงได้นำกลับมาที่ทำการทันทีนะในระหว่างนี้อยู่ในช่วงของการที่จะซักถามและเข้าสู่กระบวนการการสอบสวนครับ
ที่บอกว่าสกัดจับอะค่ะเราไปสกัดตั้งแต่กรุงเทพเลยไหมหรือว่าใกล้ๆกับฉะเชิงเทราคะ
เราเริ่มที่จะสะกดรอยเข้าไปนะติดตามจาก สิ่งที่เราสามารถหาได้นะจนทราบว่าเขาได้ออกนอกพื้นที่ของกรุงเทพและปริมณฑลครับนะจึงได้ ตามไปนะและจึงตัดสินใจว่าถ้าเนิ่นนานไปกว่านี้รถที่เราใช้อยู่ที่ตำรวจใช้อยู่สมรรถนะสู้รถที่เขาใช้ไม่ได้นะดังนั้นถ้าเขาเคลื่อนตัวไปไกลกว่านี้อาจจะไม่สามารถที่จะควบคุมได้ครับ
พฤติการของเขานี่ยืนยันว่าเป็นการหลบหนีชัดเจนไหมคะ
ท่านผู้ช่วยคะก่อนหน้านี้มีกระแสออกมาว่าทางพนักงานสอบสวนเองก็ยังไม่ได้คาดคิดว่าจะออกหมายจับในวันนี้แต่บังเอิญว่าเนื่องจากเขามีพฤติการที่จะหลบหนีไป ในพื้นที่บางพื้นที่ออกนอกประเทศพูดง่ายๆจึงจำเป็นต้องออกหมายจับเลยใช่หรือไม่คะ
มีทั้งเรื่องของพยานที่ไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานและเรื่องของการที่สื่อมวลชนเห็นนะครับว่าพยานที่หลบหนีครับ
ในกรณีของ
ยุ่งเหยิงพยานหลักฐานยังไงอะคะพฤติการเขา
ก็เท่าที่ท่านเห็นอยู่ก็ปรากฏที่ไหนบ้างนะครับ
ท่านคะในกรณีของพยานบางปากอะค่ะที่เราได้การสืบพยานแล้วแต่มีพฤติการที่เหมือนจะเป็นผู้ร่วมลงมือก่อเหตุด้วยอะค่ะเราจะพิจารณาดำเนินคดีด้วยไหมคะ
ต้องมาชั่งน้ำหนักครับตามกฎหมายลักษณะพยานครับ
เบื้องต้นนะคะ ทางตำรวจได้อายัดเงินในบัญชีของทนายตั้มไว้หรือยังคะเห็นว่ามี30
ยังไม่ได้อายัดครับเดี๋ยวดำเนินการขั้นต่อไปครับ
แล้วเส้นทางการเงินนะคะสรุปแล้วเส้นทางการเงินของทนายตั้มมัน